สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ครับเราก็มาพบกันอยู่ที่ไร่จันหอมนะคะวันนี้ครับเราจะมาเก็บผลผลิตคือ หัวปี กล้วยแล้วก็หน่อไม้ครับเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะคะป้า
มาที่เขาตามพ่อมา
ครับ
โอ้โหดูข้างในสูง แตกหน่อยค่อยๆ ดูดูลุงโจ้ทำกล้วย
ก็ตอนนี้ครับก็กำลังจะมาเก็บหน่อไม้ครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน่อไม้นะครับจะใหญ่ขนาดไหนครับเราไปดูกันเลยครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับก็แบบ แบบถ้ากินนะครับเนื้อน่าจะแน่นๆน่าดูครับเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ครับก็จะเป็นหน่อที่ใช้ได้นะครับก็แบบ มันอันใหญ่นะคะแล้วก็สามารถแบบเอาไปขายได้ขายน่าจะได้ขายได้ดีนะคะวันนี้ครับ ครับไผ่บงหวานสดๆนะครับที่ตัดจากต้นแล้วสามารถกินได้เลยนะครับเนี่ย
เนี่ยตอนนี้
กรอบด้วยนะครับเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้จะไปปลูกน้ำพะแย ทำอยู่
ก็นี่ครับจะเป็นจุดที่น้ำลงครับมันก็จะสามารถเลี้ยงไผ่ต้นนี้ได้ดีเลยนะครับก็แบบหน่อนะครับก็จะขึ้นเยอะมากครับสำหรับต้นนี้ได้ไปสามหน่อนะครับ หน่อใหญ่ๆนะครับนี่ครับ เนื้อกำลังแน่นๆเลยครับ ก็เริ่มบินนะครับแต่อันนี้ครับก็ยังกินได้ครับนี่ครับนี่ ก็ตัดกินได้ทั้งหน่อนะครับ น่าจะแน่นน่าดูครับเนื้อเนี่ยแล้วก็จะเป็นต้นกล้วยครับที่มีหัวปีนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เอาครับเพราะว่ามันมันยังเล็กอยู่นะครับเราก็จะยังไม่ ตัดนะครับส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นบัวครับเอาไป
ยังไม่ตัดไปครับ
ทำ ประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยนะครับ